สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นเหมือนเคยนะครับผม สวัสดีวันอังคารด้วย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ใครเข้ามาก็ขออนุญาตรบกวนกดไลค์กดแชร์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา วันนี้เราอยู่กับ Honda City ก็คือรถยอดนิยมนั่นเอง ตัวนี้เป็น Honda City ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปอาจจะเรียกว่า New City เพราะว่ามันจะมีโฉมก่อนหน้านี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Body Change เลยเป็นตัวนี้เลยก็เป็น All New City นั่นเอง All New City ตัวนี้นะครับก็คือจะเปลี่ยนจากโฉมปี สองพันสิบสาม ขึ้นมา สองพันสิบสาม ปลายปี พอ สิบสี่ ต้นปี ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นตัวนี้ละ น่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเปิดตัวประมาณกลางปีนะครับผม ตัวนี้จะมีรุ่นย่อยเยอะนิดนึง ก็คือจะมีรุ่น S รุ่น V รุ่น V Plus แล้วก็ เอส วี แล้วก็ เอส วี Plus นั่นเอง ก็จะต่างออปชันกันไปนะครับ แต่ตัวนี้เรามาอยู่ในตัวที่เรียกว่า V Plus นั่นเอง อ่า ตัวนี้นะครับว่าราคา เดี๋ยวบอกราคากันก่อนเลย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เลขทะเบียน เก้าเจ็ดเจ็ด นี้ได้ไปเลยนะครับผม เลขสวยขนาดนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เป็นรถจด อ่า รถปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับผม ก็คันนี้เป็นรถปลายปีนั่นเอง สวยงามมากนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตโรงงานที่มากับชุดแต่งของตัว V Plus นั่นเอง กระจังหน้าเป็นโครเมียม ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน เอช สาม นะครับ ตัวนี้ก็ให้ความสว่างกว่าไฟหน้าปกติ แต่ยังรวมแสงสู้กับโปรเจคเตอร์ไม่ได้ แต่ก็คือว่าเป็นไฟหน้ามาตรฐานนั่นเอง สกงสเกิร์ตก็สวยงามครับ ได้ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กที่เป็นลาย two-tone คล้ายๆกังหันลมนะ ก็จะให้อารมณ์เหมือนเวลารถวิ่งอาจจะสวยมาก เรามาดูกันต่อครับ เถิบมาเลยนี่ ตัวนี้เปลี่ยนมาใช้เสาอากาศที่เป็นครีบฉลามแล้ว มีสปอยเลอร์มาจากโรงงานให้เลยนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งมาพร้อมสปอยเลอร์ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาจะใช้ใช้ชุดแต่งเป็นโมดูโลหรือเปล่า เพราะว่า City ตัวนี้จะมีทั้งโมดูโลทั้ง Mugen อ่า แต่ตัวนี้ดูลักษณะแล้วน่าจะเป็น V Plus V Plus น่าจะเป็นของโมดูโล เพราะว่าผมลองไปหาข้อมูลมา ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ All New City ตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ ก็จริง แต่สามารถเติม อี แปดห้า ได้ อ่า พลังงานทางเลือกนะครับ ถ้าท่านใดใช้ก็คือใช้ได้เลย แต่ถ้าท่านใดยังคิดว่าเออราคาน้ำมันมันยังใกล้เคียงกันอยู่ มันยังไม่โดดมาก ใช้ตัวอื่นไปก่อนดีกว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน ตัว V Plus นะครับ จะต่างกับตัว V ตรงที่ว่า มันจะเป็นเบาะหนัง อ่า แอร์ดิจิตอล push start อะไรพวกเนี้ย จะต่างกับตัว V นิดหน่อย มัลติฟังชันข้างเดียวเหมือนกันนะครับ ยังไม่มี Cruise Control จอเป็นจอ แอล อี ดี เจ็ด นิ้วต่อบลูทูธได้ สามารถ control ที่พวงมาลัยได้นะครับ นี่กดเปิดได้เลย อ่า ตัวนี้สวยงาม ที่สำคัญก็คือ รถกี่ปีเนี่ย สองพันยี่สิบสาม รถเก้าปีเนาะ ไม่วิ่งแสนสามเก้า รถเก้าปีไม่วิ่งแสนสามเก้าโอ้โห พี่วิ่งปีละหมื่นห้าเองครับ น้อยกว่าค่าเฉลี่ยเองนะ ตัวนี้มีโหมด Econ กระจกปรับไฟฟ้า มี traction control ให้นะครับ ระบบความปลอดภัยก็มี traction control ต่อบลูทูธได้ push start keyless ตัวนี้วิทยุเดิมสามารถต่อ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้หมดเลยครับผม อ่า กุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้ เกียร์ ซี วี ที เหมือนเดิมครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับสำหรับ Honda เครื่องเป็นเครื่อง วี เทค เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที ก็ใช้งานตามปกติ อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว V plus ก็จะได้ออปชันเยอะหน่อย Airbag คู่ ลำโพงตัวนี้ก็ยังมีขับแหลมให้ด้วย อ่า ก็คือเป็นลำโพง สี่ จุดพร้อมกับขับแหลมให้อีก สอง ตัว ก็เทียบง่ายๆก็คือถ้าเขาเขียนกันก็คือลำโพง หก จุดนั่นเอง คันนี้นะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ ทางเราเนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์อยู่แล้ว และที่สำคัญรถคันนี้เดิมๆ สวยๆ วิ่ง เพราะทางร้านเราไม่เอา ทางร้านเราไม่เอาอ่ะ รถชนหนักน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำมาแน่นอน เพราะว่าเราจัดไฟแนนซ์กับสถาบันการเงินใหญ่ซึ่งเป็นธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยคือคือคือเราจัดไฟแนนซ์ธนาคารเป็นเจ้าของก่อนเรา ธนาคารก็จะตรวจสอบให้เราอยู่แล้วว่ารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมคาแบ็คลิสต์ธนาคารจะไม่รับจัดอยู่แล้ว เล่มชำรุดเล่มสูญหายธนาคารก็ไม่รับจัดงั้นสบายใจได้เรามีทุกสถาบันการเงินให้ท่านเลือก เลือกสถาบันการเงินที่ท่านไว้ใจ หรือว่าจะไว้ใจให้เราเลือกสถาบันการเงินที่เหมาะสมกับท่านที่สุดได้ไม่มีปัญหานะครับ ฝากร้านด้วยละกัน อ่า วันนี้เราอยู่กันที่สาขาหน้าโรงเรียนปิ้น ก็คือว่า ถ้ามาจากทางศาลเด็กอ่ะ ก็ เขาเรียกไง ข้ามมาสองไฟแดง ไฟแดงที่สามซ้ายมือ ข้ามปุ๊บห้าสิบเมตรซ้ายมือเจอเลย ถ้ามาจากทางกาดหลวงหรือว่าทางในเมือง ข้ามสะพานนครพิงค์มา ข้ามไฟแดงแรกก่อนถึงไฟแดงที่สองห้าสิบเมตรขวามือก็คือเราจะอยู่ตรงนี้เลย สังเกตง่ายๆครับ เราจะอยู่ตรงข้ามกับรั้วโรงเรียนปิ้นนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามายนโฉมภายนอกกันอีกสักนิดนึง เดี๋ยวผมจะพูดไปคร่าวๆ ก็ฝาก เว็บเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะมี TikTok ด้วยที่เราพยายามจะเล่นกันฝากไลค์ฝากแชร์กันหน่อยนะ ที่สำคัญก็คือ TikTok นี้เรายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ มีอะไรแนะนำทักเข้ามาบอกได้เลยว่าจะให้ทำอะไร อยากดูคลิปแบบไหน อยากดูวิดีโอแนวไหน อยากให้ไปขับทำคลิป หรือว่าอยากจะดูเป็นวิดีโอยาวๆ เป็นภาพนิ่งก็ตามได้หมดนะครับ แนะนำเราเข้ามาได้เลย เพจนะครับ อ่า รับซื้อขายรถมือสองทั่วภาคเหนือ เอ เค คา หน้าปิ้นนะครับ เฟซ เอ เค คา หน้าปิ้น แล้วก็ YouTube Channel ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ เอ คา หน้าปิ้น ส่วนแอปพลิเคชันส่งเสริมการขายขายดีวันทุคาก็ทักเข้ามาได้ ถ้าไม่ทันใจโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดหน้าเว็บไซต์สามารถโทรได้เลย ท่านใด อ่าสนใจก็เข้ามาชมได้ จะนัดมาทดลองขับ จะเข้ามาปรึกษาเรื่องอ่าไฟแนนซ์หรือธนาคารได้หมดนะครับ วันนี้ยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน Honda City V Plus สองพันสิบสี่ นะครับ อ่า ตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ฝากด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ